โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกเพชรนะครับผมทุกคนจำนวนหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมทุกคนให้ทุกคนเอาเพชรมาสุ่ม จะเป็นตู้ใหม่ตัวนี้นะครับผมทุกคน ผมว่าจะแจกหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมทุกคนไม่ใช่ร้อยเพชรนะผมหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรให้ทุกคนเอามากดสุ่มตัวนี้กันเลยนะครับผมทุกคนจำนวนสองครั้งนะครับผมทุกคนเผื่อใครดวงดีนะครับผมได้พิมพ์เขียวหรือหินแปลงร่างนะครับผมทุกคนหรือทุกคนจะได้เอามาแลกในส่วนของ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ ที่เข้ามาใหม่นะผมทุกคนนี่นะจะมีสีเหลืองบวก damage หนึ่งอัตราเอ้ยบวก damage สองอัตราในการยิงหนึ่งลบระยะนะครับผมทุกคน สีฟ้าบวกอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine แล้วก็เพิ่ม magazine สองนะครับผมทุกคนสีแดงบวก damage หนึ่งลบ magazine หนึ่งแล้วก็เพิ่มแม่นยำสองนะครับผมทุกคนสีเขียวบวก damage สองแล้วก็ระยะหนึ่งนะครับผมทุกคนก็นะครับผมทุกคนใครอยากได้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนผมก็จะแจกให้ทุกคนฟรีๆนะครับผมมาสุ่ม skin ปืนตัวนี้กันเลยนะครับผมทุกคนจำนวนสองครั้งนะครับผมทุกคนเผื่อใครที่มีลูกแก้วอยู่สามลูกหรืออะไรหรือห้าลูกนะครับผมเผื่อทุกคนดวงดีได้พิมพ์เขียวพวกนี้ไปนะครับผมทุกคนก็น่าจะได้ปืนนะครับผมทุกคนแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมก็จะมาแจกหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมทุกคนแล้วผมก็จะบอกกติกานะครับผมทุกคนว่าการได้รับ เอ็ม พี สี่สิบ มันเป็นยังไงนะครับผมทุกคน ก่อนที่ไปดูกติกานะครับผมทุกคนก็มีตัวอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นโจตานะผมทุกคนนี่นะจะเป็นตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมันจะอยู่ในตู้ตัวนี้การสุ่มนะครับผมอยู่ที่สามสิบเพชรนะครับผมทุกคนสุ่มสิบครั้งบวกหนึ่งครั้งจะอยู่ที่สามร้อยเพชรนั่นเองนะผมทุกคนนี่นะครับผมโจตานะครับผมทุกคน ตัวใหม่นะครับผมที่เข้ามานะครับผมเท่มากเลยนะครับผมทุกคน แล้วผมจะบอกนะครับผมว่า เอ็ม พี สี่สิบ ในตู้ตัวนี้นะครับผมมันมีสองตัวนะครับผมที่มันซ้ำกันในเอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ ทั่วไปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมทุกคนว่า เอ็ม พี สี่สิบ ในตู้ Evo มันมีอยู่สองกระบอกนะครับผมที่ซ้ำกับ skin ปืนอื่นก็คือ skin ปืนสีฟ้ากับ skin ปืนสีเขียวนะครับผมทุกคน skin ปืนสีฟ้ากับสีเขียวมันซ้ำกับ skin ปืนอื่นนะครับผมทุกคนทุกคนอาจจะงงว่ามันซ้ำกันยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมสีเขียวถ้าทุกคนดู damage สองระยะหนึ่งลบ reload ดีๆนะครับผมให้ทุกคนสังเกตนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะก็จะพาไปดูนะครับผมว่ามันเหมือนกันหรือไม่นะครับผมทุกคนสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้นะครับผมทุกคนนี่นะครับผมค่า stat มันเหมือนกันกับ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เลยนะครับดูดีๆนะครับผม damage สองนะครับผมระยะหนึ่งแล้วก็ลบความ reload นะครับผมทุกคน ก็นะครับผมมันก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมทุกคนถ้าผมแนะนำให้สุ่มนะผมแนะนำให้เป็นตัวสีเขียวแล้วกันนะครับผมถ้ามาสุ่มตัวนี้นะครับผมมีโอกาสได้ยากแน่นอนนะครับผมทุกคนเพราะอัตราการ drop มันก็แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอัตราการ drop นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาดูตรงไหนวะอัตราการ drop เดี๋ยวนะทุกคน อัตราการ drop มันดูตรงไหนวะทุกคน เอาเป็นว่ามัน drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ กระบอกที่สองนะครับผมผมจะบอกนะผมว่ามันทำกับตัวไหนจะเป็นกระบอกสีฟ้านั่นเองนะครับผมทุกคนอัตราในการยิงหนึ่ง magazine สองนะครับผมทุกคนลบระยะนะครับผมมันซ้ำกับ เอ็ม พี สี่สิบ Joker นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ Joker นะครับผมทุกคนค่าสถานะหรือค่า stat มันเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะ นี่นะอัตราการยิงหนึ่งลบระยะแม็กสองนะผมทุกคน ก็นะครับผมมันซ้ำกันเป๊ะๆเลยนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ Joker กับ เอ็ม พี สี่สิบ สีฟ้านะครับผมทุกคนแล้วผมก็จะบอกกติกากันเลยนะผมว่าการได้รับหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรจะไปสุ่ม เอ็ม พี สี่สิบ พวกนี้นะครับผมว่าเออมีกติกายังไงนะครับผมทุกคนผมก็จะบอกกันเลยนะครับผมทุกคนก็คือ หนึ่งนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะครับผมทุกคนถ้าไม่ถึงก็ขอไม่แจกนะครับผมทุกคนขอหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์นะครับผมทุกคนข้อสองนะครับผมทุกคนให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อเฟซของตัวเองนะครับผมไม่ไม่ไม่ข้อสองไม่คอมเมนต์ดิข้อสองนะกดแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองผมเปิดเป็นสาธารณะนะครับผมทุกคนก็ข้อที่สามนะครับผมกดไลค์ ไม่ไม่ข้อที่สามคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมตัวเองพร้อมชื่อเฟซแล้วก็เหตุผลที่อยากได้นะครับผมทุกคนก็ถ้าถ้าถามว่าผมเอาชื่อเฟซมาทำไมนะเราทุกคนเผื่อใครเป็นผู้โชคดีนะครับผมผมก็จะเข้าไปตรวจเช็คนะครับผมว่าเขาแชร์คลิปนี้ผมจริงหรือไม่ถ้าเขาแชร์ผมก็จะแจกให้เขาไปเลยนะครับผมทุกคนถ้าเขาไม่แชร์ผมก็ไม่แจกให้เขานะครับผมทุกคน ก่อนนะครับผมใครที่ฟังกติกาไม่ทันไม่หรือไม่รู้เรื่องก็รีกลับไปใหม่ได้นะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะผมก็มีอะไรมากครับผมถ้าจะไปมีกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคน